คนดีของชุมชน
ช่วงส่วนราชการพบประชาชน จากกองการศึกษาเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับเขาแก้ว กับสถานีข่าวสารเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์สำหรับวันนี้นะคะ ในวันศุกร์ที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2568 พบกับดิฉันนะคะออยคณิตาชัยภักดีผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับ และผมบอสสุเมธเขียวสด เจ้าหน้าที่จากกองการศึกษาเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นั่นเองครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ ช่วงส่วนราชการพบประชาชน เราอยู่ทางเจ้าหน้าที่กองการศึกษานะคะ น้องบอสนะคะ ในช่วงกองการศึกษาพบประชาชน วันนี้น้องบอสมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ครับสำหรับกองการศึกษาวันนี้เราได้นำประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอในหัวข้อเรื่องของ AI กับบทบาทการกำหนดอนาคตทางการศึกษาในยุคของ Education 4.0 นั่นเองครับ ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือแม้แต่ทั่วโลก โดยเฉพาะในบริบท Education 4.0 ที่มุ่งเน้นการเตรียมผู้เรียนให้พร้อมรับมือกับโลกแห่งอนาคต ทั้งในด้านทักษะ ความรู้ และค่านิยมที่มีความจำเป็น AI จึงไม่ได้เข้ามามีบทบาทแทนที่ครู แต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตแห่งการศึกษา เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความทันสมัยยิ่งขึ้น
ค่ะฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วสำหรับในระดับชุมชนหรือตามโรงเรียนท้องถิ่นของเรา การนำ AI เข้ามาใช้จะช่วยพัฒนาได้อย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่ AI ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ สามารถนำมาเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับอนาคตของการศึกษาได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ 1. การสนับสนุนบทบาทครู AI เข้ามาช่วยในการจัดการงานที่ซ้ำซ้อนได้ ตัวอย่างเช่น การตรวจแบบฝึกหัด การวิเคราะห์ผลการเรียน ซึ่งทำให้ครูสามารถออกแบบการสอนเชิงคุณภาพ สามารถดูแลด้านอารมณ์ของผู้เรียน และสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองได้มากขึ้น ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของอนาคตทางการศึกษาได้ครับ 2. การยกระดับการประเมินผล ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Real Time AI ยังสามารถช่วยระบุจุดแข็ง จุดอ่อนของผู้เรียน และยังให้ข้อเสนอแนะเฉพาะบุคคล ส่งผลให้การเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพและตรงจุดมากขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจของการเรียนรู้ในอนาคตของการศึกษานั่นเองครับ 3. การส่งเสริมความรู้ด้าน AI และดิจิทัล ผู้เรียนควรได้รับโอกาสการเรียน AI ไม่เพียงแค่ในฐานะเครื่องมือ แต่ยังรวมถึงพื้นฐานด้านจริยธรรม ความปลอดภัยด้านไซเบอร์ และการคิดเชิงวิพากษ์ เพื่อสร้างพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพในอนาคตแห่งการศึกษา 4. การเรียนรู้เฉพาะบุคคล AI ช่วยปรับเนื้อหาและวิธีการเรียนรู้ให้ตรงกับความถนัด ความสนใจ และพฤติกรรมของผู้เรียนแต่ละคนได้ เสมือนมีครูพิเศษส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์แห่งอนาคตอย่างแท้จริงนั่นเองครับ ตัวอย่างนวัตกรรม AI จากต่างประเทศที่ช่วยขับเคลื่อนอนาคตแห่งการศึกษา ในแอฟริกาใช้ AI เป็นที่ปรึกษาเสมือนจริง ช่วยเสริมทักษะอาชีพ และความคิดแบบผู้ประกอบการ ในบราซิล ส่งเสริมทักษะด้านการอ่านการเขียนด้วย AI ที่ให้ข้อเสนอแนะแบบ Real Time หรือแม้แต่ในประเทศอุรุกวัย มีการบูรณาการการคิดเชิงคำนวณ และจริยธรรมของ AI เข้าสู่หลักสูตรแห่งการเรียนรู้ ส่วนในประเทศเอเชียไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือสหรัฐเอมิเรตส์ยังใช้ AI ช่วยออกแบบหนังสือเรียนแบบดิจิทัลและระบบติวเตอร์อัจฉริยะ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับผู้เรียนในแต่ละคนนั่นเองครับ ถึงแม้ว่า AI จะมีศักยภาพในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ แต่สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ AI ไม่ได้มาแทนที่ครู หากแต่เป็นพันธมิตรทางการเรียนรู้ ที่ร่วมสร้างระบบการศึกษาในยุคใหม่ให้เท่าทันโลก เท่าทันเทคโนโลยี และสามารถตอบโจทย์อนาคตของการศึกษาได้อย่างแท้จริง ซึ่ง ทางกองการศึกษาเราเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเปิดใจเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะ AI นะครับ ที่สามารถจะเป็นผู้ช่วยทั้งครู นักเรียนหรือผู้ปกครองนะครับ ให้ก้าวทันสู่โลกดิจิทัลไปด้วยกันนั่นเองครับ
ค่ะและนี่ก็คือประเด็นนะคะในหัวข้อของ AI กับบทบาทในการกำหนดอนาคตการศึกษาในยุค Education 4.0 นั่นเองค่ะค่ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านน้องบอสนะคะเจ้าหน้าที่จากกองการศึกษาเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะคะในช่วงกองการศึกษาพบประชาชนในทุกๆวันศุกร์นั่นเองค่ะค่ะวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณน้องบอสนะคะ ค่ะและนี่ก็คือรายการข่าวนะคะที่อยู่เคียงคู่ชุมชนผ่านทางเสียงตามสายของทางเทศบาลนะคะหรือทาง Facebook Page เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์พร้อมทั้ง YouTube Channel ด้วยนะคะเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะกับรายการที่จะมาให้ข้อมูลความรู้นะคะข่าวสารต่างๆนะคะจากส่วนราชการพบประชาชนทั้ง5กองนะคะ5ส่วนงานค่ะวันจันทร์พบกับสำนักปลัดเทศบาลนะคะวันอังคารพบกับกองคลังค่ะวันพุธนะคะกองช่างพบประชาชนวันพฤหัสบดีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและในวันศุกร์นะคะพบกับกองศึกษาของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นั่นเองค่ะและสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะทุกๆวันศุกร์ของกองการศึกษาพบประชาชนนะคะค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการคุยข่าวกับเขาแก้วนะคะกับสถานีข่าวสารเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์อำนวยการผลิตโดยทางด้านท่านนายกภูริทัศน์เครือคำอ้ายท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางด้านดิฉันออยคณิตาชัยภักดีผู้ดำเนินรายการ
ผมสุเมธเขียวสด เจ้าหน้าที่จากกองการศึกษาเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์และในวันศุกร์อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะกองการศึกษาพบประชาชนวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยกันคอยดูแลด้วยความรักเอาใจใส่ มีความตั้งใจไม่ เคยท้อ มุ่งทำแต่สิ่งที่ดี
ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ แอบอ้างหลอกลวงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือรูปแบบอื่นๆ จึงขอแจ้งเตือนประชาชนระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์จะไม่มีการโทรศัพท์หรือแจ้งเป็นหนังสือ รวมถึงการส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชัน LINE หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อให้ผู้เสียภาษีทำธุรกรรมโดยการแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลผ่านการกดลิงก์ดาวน์โหลด หรือติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมใดๆ 2. ให้ผู้เสียภาษีใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบข้อมูลก่อนการชำระภาษีได้แก่ ข้อมูลค่าภาษีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงหมายเลขบัญชีและชื่อบัญชี ว่าเป็นของเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ที่ถูกต้อง อย่ากดลิงก์แปลกปลอมในแหล่งที่ไม่รู้จัก อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ไม่ผ่านการยืนยันโดยแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ 3. หากพบว่ามีการแอบอ้างหรือปลอมแปลงเอกสาร จัดเก็บภาษีของทางเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ 055-624-247 ต่อ 17 055-624-247 ต่อ 17
ให้ท้องถิ่นเราเข้มแข็งตลอดไป และให้ชุมชนเราเป็นที่หนึ่ง